ไปดูพืชที่หลายๆท่านนะครับ ถึงกับร้องโอ๊ยนะฮะอะไรเอ่ยแล้วก่อน นะฮะไม่มีหนามนะฮะแต่หลายท่านร้องโอ๊ยนั่นก็คือมันสำปะหลังไม่ได้ก่อน นะช่วงนี้ราคาเป็นไงครับ บาทกว่านะครับแปดสิบตังค์ก็มีเนาะหลายพื้นที่พี่น้องเกษตรกรเนาะเมื่อก่อนเราปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับอย่างไม่ได้ไม่ได้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรนะฮะราคามันก็บาทแปดสิบสองบาทใช่ไหมสองบาทสี่สิบสองบาทแปดสิบ ใช่ไหมฮะไร่หนึ่งเราอย่างไม่ได้ไม่ได้สักห้าตันแล้วก็อยู่ได้ละ ใช่ไหมฮะได้สักหมื่นหนึ่งสองหมื่นบาท แต่ทุกวันนี้พี่น้องเกษตรกรมันตกต่ำ หลายๆท่านหมดกำลังใจ แล้วมันไม่บูมเหมือนกับครั้งก่อนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเท่าไหร่ครับสี่บาทพี่น้องเกษตรกร สี่บาทปลูกอย่างไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเราก็ได้เท่าไหร่แล้วพี่น้องเกษตรกรสามบาทกว่าเนี่ย นะครับปลูกอย่างไม่ได้ไม่ได้เราได้ ห้าตันเจ็ดตันต่อไร่ นะเราปลูกกันสิบไร่ได้ห้าสิบตันห้าสิบตันเป็นเงินเท่าไหร่พี่น้องเกษตรกรห้าหมื่นห้าหมื่น แสนกว่า พี่น้องเกษตรกรครับ นะแสนกว่าแล้วเงินก็แสนเงินหลักแสนตลอดแต่ทุกวันนี้พี่น้องเกษตรกร นะน้ำตานองอาบสองแก้มพี่น้องเกษตรกรนะนะฮะหลายๆท่านโทรมาหาผมบอกโอ้ยบิ๊กนุเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยช่วงนี้ราคาไม่ดีเลยเหลือบาทกว่าเองป้าก็พอได้เหลือสักแสนหนึ่ง นะเอาจ่ายค่าลูกน้องลูกน้องเหลือสักแสนหนึ่งแต่ก็ยังดีแล้วเราก็อยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยพี่น้องเกษตรกรแต่ความเป็นจริงแล้วล่ะถ้าหลายคนทำอาชีพ ราคานี้ไม่ได้พี่น้องเกษตรกร มันไม่ได้ครับ มันรู้สึกสิ้นหวังพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นนะครับเราจะทำยังไงครับถ้าราคามาตกต่ำเลิกปลูกครับ อย่าครับ ราคาพืชผลทางการเกษตรมันมีขึ้นมันมีลง เหมือนชีวิตคนอ่ะพี่น้องเกษตรกรนะมันมีขึ้นมีลงครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเพิ่มผลผลิตไงครับ ถ้าท่านเพิ่มผลผลิตได้นะครับผมจะย้ำคำนี้เสมอ ตราบใดที่ท่านสามารถเพิ่มผลผลิตได้ ท่านสามารถที่จะทำผลผลิตมันมากกว่าต้นทุนได้ ท่านจะเป็นผู้ชนะเสมอ ต่อให้พืชผลทางการเกษตรราคามันตกต่ำทุกวันนี้ที่เราโอดควรกันเพราะต้นทุนมันสูงเกินกว่า ราคา ถูกต้องไหมครับ เราจะทำยังไงครับให้เพิ่มผลผลิตโดยเฉพาะช่วงนี้ฮะมันเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง เราก็จะเริ่มการทำมันนา ถูกต้องไหม มันแล้งมันนา รอดบ้างไม่รอดบ้างให้เทวดาเลี้ยงเทวดาก็ไม่อยากให้เลี้ยงนั่นสิก่อน เทวดาบอกไม่ว่างช่วงนี้ นะฮะต้องไปให้น้ำที่ภาคใต้ นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับหลายๆท่านก็เจอกับวิกฤตนะสิก่อนปลูกมันแล้วมันเหี่ยวมันแห้ง นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรครับเราจะทำอย่างไรดี ผมมีวิธีแก้ครับ เริ่มแรกเลยครับ เน้นนะครับเน้นก่อนเลยว่าเราควรที่จะกักเก็บน้ำค้าง และค่าความชื้นในอากาศไว้ให้มากที่สุด เอาความชื้นเอาน้ำค้างนั่นน่ะเอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงต้นมันสำปะหลังของเราจะทำยังไงไม่รู้เอาให้เอาถังไปรองน้ำค้างเหรอไม่ใช่ครับนะฮะนะฮะเอานารายพลิกแผ่นดินบิ๊กแจ๊สช่วยได้บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังเอาฉีดทางดินฉีดทำไมครับกลางคืนนะแต่ก่อนเวลากลางคืนเนี่ยนะครับเวลาน้ำค้างมันตก นะครับนารายพลิกแผ่นดินมันจะดูดนะครับนะเอาน้ำค้างเนี่ย ไปไว้ในดินทำให้ดินชุ่มชื่น ต่อให้ดินของท่านมันแห้งเป็นขาบ มันแตก นะครับแต่ใต้ดินเนี่ยมันจะชุ่มชื่นอยู่ นะมันจะชุ่มชื่นอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับเอานารายพลิกแผ่นดินจะเพิ่มพลังไปช่วยได้เนี่ยสามอย่างเนี่ยฉีดเป็นประจำ วิธีฉีดถ้าท่านมีเวลาตอนเย็นเนี่ยผมแนะนำนะเพราะอะไรครับกลางคืนเขาจะได้อุ้มน้ำเต็มที่นะครับเนาะฉีดตอนเย็นสักสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับฉีดไปพี่น้องเกษตรกรนะฉีดช่วยเขานะแต่ถ้าท่านขยันก็เหมือนพี่เหมือนพี่ประหยัดไทยก็ได้ตีสาม นะพี่น้องเกษตรกรนะแล้วแต่พี่น้องเกษตรกรได้หมดนะครับนะเราต้องการกักเก็บความชื้นเอามาเลี้ยงต้นเขาให้ต้นเขาเขียวเสมอ